วันนี้ก็อยู่กับสตีฟเช่นเคยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้คำหน้าหายไปไหน อยู่กับรายการอะไร
อ่า A Good Day to Steve
ตอนที่เท่าไหร่
ยี่สาม
อ่า ถูกต้อง
แป๊บนะ
อะไรครับ <laughs> แมวเล่นมือถือ เฮ้ยนะ แมวเล่นอะไรหนูปิ้งอย่าเล่นมือถือหนูฮะหนู
นี่
นะอ่าวันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
อืมก็มาเล่นกับลูกสตีฟเหมือนเดิมไม่ก็แบบมาดูว่าอ้วนเท่าไหร่แล้วก็แบบดูพัฒนาขึ้นไหมอะไรมานี้
อ่า ตัวแรกเลยที่อุ้มเนี่ยคือใครครับ
กังฟู
กังฟูสาวสุดสวยของเรานะครับ สาวสุดห้าวต้องบอกอย่างนี้กว่า
อุ้ย
นะเอ้ยอะไรใครทำอะไร
อ่าต่อต่อ
อ่ะไหนขอโชว์ตัวหน่อยว่าหุ่นของกังฟูเป็นไงบ้าง หนูนะหุ่นกังฟูไม่ค่อยอ้วนเลยนะเนี่ย
เซ็กซี
เซ็ก่ซี่หนูต้องผอมไว้ก่อนนะ diet ใช่ไหมหนู หนูหนูทีม diet ค่ะ
อุ้ยแต่ถ้าโตมันสวย
เออถ้าโตน่าจะสวยนะเนี่ยนี่นี่นี่ต้องบอกว่ากังฟูเป็นสาวห้าวมากๆเลยนะห้าวมากๆเลย
โตสวยอยู่
นะ
เอ้ยเหมือนตรงนี้มีจุดสามจุดเหมือนอีปิงปิงเลย
เหมือนกันเลยพี่น้องกันไหมเนี่ย อืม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 
เอ้ยอย่าทะเลาะกัน
อ่าใครใครตีกัน
นู่นนู่นนู่น
ตีกันแล้วอ้าวเฮ้ย สนุกไหมอ้าวตีกันแล้วอ้าว
เอาเรื่อง
อ้าว
มา อืม
เอาเอาเอาเกี่ยวเกี่ยวปอกคอเกี่ยวปอกคอเอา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 
เอาเลยเอาแนะนำต่อเลยไหม
เอาตัวไหนครับหยิบเลยครับผม
ไอ้นี่ไม่ค่อยอุ้มเลย
<laughs> รู้เลยไปพอยคุมนี่คือคือใคร รู้เลย ปอกคอสีส้ม ปิงปิงหนูแมวขี้อ้อนของเรา นะวันนี้แม่ไม่อยู่แม่หายไปแล้วหลายวันไว้ๆนะครับ ดูปิงปิงนะรู้สึกจะอ้วนกว่าตัวอื่นเลยนะฮะ
อย่าอย่าขู่อย่า
หนูไม่เอาหนู หนูไม่ได้คุยหรอกมันมันอยากเล่นกับเพื่อน ดูฮะ หน้าตาของปิงปิงฮะ ซึ่งหลายคนถามว่าพี่ แยกลูกแมวออกยังไงเนี่ย
เร็วๆเขาหนัก
นะเนี่ยอ่ะอ่ะอุ้มหน่อยเนี่ยดูหุ่นของปิงปิงนะฮะอ้วนมาก
อ้วนตุย
อ้วนตุ้ยเลย
งานหน่อย
ในบรรดาทั้งทั้งแมวทั้งห้าตัวเนี่ยมีหนึ่งฮะที่อ้วนมากคือปิงปิงนะฮะ
โอ้
อ้วนมากๆเลย
ย ช่วยด้วย
อืม
ช่วยด้วย
อืม อืมอืมอืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยด้วยโอ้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 ย
เออตีตีตีกันตรงนี้เอาใจเย็นใจเย็นอ่ะหยิบมาเลย
เดี๋ยว
นะ
มันกัดกัน
มันกัดกัน อันนี้คือใคร
อังเปา
อังเปาอังเปาเป็นผู้ชายนะบอกก่อนเห็นตัวน่ารักน่ารักแบบนี้เป็นผู้ชายนะครับ
น่าจะสลับเพศกับอีใครดีคำโป๊กัน
เออเนี่ยดูหุ่นของ
โอ้ยงับนิ้ว
น้ำนิ้วอะไร
นิ้วนิ้วนิ้ว
อ๋อ ดูหุ่นของคัมโปนะครับ จะ อ้วนพอๆกับอ่าปิงปิงนะครับนะเพราะว่าอังเปาเนี่ยก็เป็น แมวที่กินเยอะเหมือนกันนะครับ นะฮะซึ่งตัวที่ อ่า
โอ้ย
ตัวที่สี่โอ้ย ใจเย็น
ไม่เป็นไร
อ่ะ ตัวที่สี่ดูดิ เป็นไง
ซาลาเปา
เป็นไงซาลาเปาซาลาเปาจะตัวผอมมากในบรรดาทั้งแมวทั้งหมดเลยนะ ใช่ไหม
ใช่เหรอ
อืม ผอมในบรรดาทั้งหมดเลย
ไอเนี่ยมันเผาหอมตรงนี้เนี่ยโอ้ยจับตรงซี่โครง
เอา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 กัดกัดกล้อง มันกัดกล้อง
โอ้ยมีตัวเป็นแขกรับเชิญมา
อ้าว ตัวนี้แนะนำไปแล้วใช่ไหมแนะแนะนำหมดยัง
ยัง ยังเลยตัวนี้ตัวเดียว
อ้าว นี่คือ โอ้ย มือถือ มือถือ อ้าย
เดี๋ยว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 อ่าไปไป
อ้อยมันกัดมือถือ โอ้ มันเอาไปด้วย <laughs> เอาเดี๋ยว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 ทำไมหนูซาลาเปาเป็นคนแมวโหดอย่างนี้ นี่คือ อ่า คัมโป
คาโป
เป็นผู้หญิงนะครับ บอกก่อนนะ เป็นผู้หญิง
ตากล้องยังจะเรียกผิดเลยเนี่ยจากไอเนี่ยเป็นปิงปิงไอเนี่ยเป็นอะไรนะคัมโป
อืม <laughs> จำผิดจำผิดนะ ดูหุ่นของคัมโปก่อนครับเนี่ย
อุ้ยขาวใสสะอาด
เออขาวๆน่ารักนะครับ ถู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 เลขออกอะไรบอกหน่อย
ไหนดูหน่อยไหน
เลขออกอะไรเลขออกอะไร
ไหนออกสอง
เลขออกอะไร ออกสอง <laughs> หุ่น
ไหน
ปิงปิงกับคัมโปก็พอๆกันนะครับผมเพราะว่าสองสาวตัวนี้บอกก่อนว่าคัมโปเนี่ยเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นสาวแบ๊ว
สองสาวอะไรนี่ปิงปิงผู้ชาย นี่สองสาวอยู่นี่
นี่ก็เนี่ยคัมโปกับปิงกังฟูไง
เมื่อกี้บอกปิงปิงอานานามีหลุดมีหลุด
อ่ะ ขอโทษขอโทษแม่งเริ่มมึนเริ่มเริ่มเมาชื่อแล้วเนี่ย นะคือกังฟูกับคัมโปเนี่ยเป็นสองสาวนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่า
ไม
กังเอา
่
กังฟูเนี่ยเป็นสาวห้าวนะครับดูฮะดูครับ เป็นสาวห้าวนะครับชอบใช้ความรุนแรงนะครับผมทะเลาะกับซาลาเปาอยู่ทุกวันเลยนะครับผมนะฮะส่วนคัมโปนี่ก็จะเป็นเป็นแบบเป็นสาวขี้เล่นนะครับเป็นสาวขี้เล่นไม่ดุดันอะไรมากมายนะครับ
ไหนดูซิมันดุดันไหม
อืม อืมเนี่ยเห็นไหม
อืม
กูจะเห็นความดุดันของสองสาวตัวนี้นะครับ สำหรับใครที่เป็น เอฟ ซี สองสาวนะครับตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะเอ่อกรีดกรายกันได้เลยนะครับผมเนี่ย
เอาไป
เหมือนอยากมันมันสงสัยมันคืออะไร
เปิดได้ไหมเนี่ย
แต่เอาของเด็กมาเล่นอีก บอกก่อนนะของเล่นที่อยู่บนเตียงเนี่ยไม่ใช่ของผมนะครับเป็นของเด็กนะครับที่มานอนด้วยนะครับผมซึ่งไม่ใช่ของผมเพราะห้องนอนผมอยู่ข้างใน นะครับ
หนึ่งหนึ่งสองสาม
อ้าวโดนคุมโปงแล้วเรียบร้อย เออไปถ่ายข้าง อยู่ไหนเอ่ย
จ้ามาดูกัน
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
นี่อ้าว <laughs> ไปทำอะไรกันอย่างนั้นน่ะอืม อืม
หนึ่ง ดูซิจะเกิดเป็นตัวอะไร
มิบ น่ารักมากอุ้ย
อุ้ย
มันเล่นมันเล่นด้วย
นี่เนาะนี่เนาะ
นี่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 
นี่เนาะ นี่เนาะนี่เนาะนี่เนาะ นี่เนาะนี่เนาะ
ลองลอง
นี่เนาะ
ลองจับกังฟูหงายดิ
ทำไม
อืม
ทำไม
แล้วลองแกล้งมัน
มันแกล้งอย่างนี้
นี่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  <laughs> กัดเลยเห็นไหมแกล้งนิดเดียวก็กัดหนูแม่งห่วงสวยอย่ามายุ่งดูดูเอาเอาตีกันแล้วเอาตีกันแล้วตีกันแล้วอ่ะ
ลองตีกัน
อ่ะตีกันแล้วอ่ะอ่ะกัดกันแล้วอ่ะตีกันแล้วสองสาวตีกันแล้ว
อืม
เออนั่นแหละอารมณ์แบบว่า
เอาลองเลย
ร้องแล้วร้องแล้วเออเล่นเล่นกันนะครับเออ
เล่นแต่กัดเจ็บ
ใช่โดยเฉพาะกังฟูเนี่ยกัดเจ็บนะฮะดูเขากัดนะฮะ
เอ้ยอย่าไปเลย
เออกังฟูกัดเจ็บมากบอกแล้วเป็นสาวดุนะครับกังฟูสาวดุกัดเจ็บมากนะครับตัวอื่นถึงเอาเอากัดกันอีกแล้วเออวันนี้มามาดูคู่มวยเอกนะครับสองสาวนะครับผมนะตอนนี้กัดกันแล้วนะครับโอ้โหตอนนี้กังฟูนี่ลุกหนักอย่างเดียวนะครับคัมโปทำได้แค่
เฮ้ยมันเจ็บ
โอ้มันเจ็บนะครับโอ้ยใจเย็น
มันเจ็บแล้วโอ้โอ้โอ้แล้ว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 
โอ้ ออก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 หนูหนูหนูใจเย็นหนูพักพักข้างหลังก่อนครับนะครับพักก่อนครับพักก่อนหนูกังฟู นะใจเย็นเย็นหนูใจเย็นนะค่อยๆกัด หนูดู
เหมือนมันมาฟ้องเขาเลย
ไหนดูหน้าดิ หน้าเหมือนฟ้องอะแบบแม่ครับนู่นไอ้นู่นอีนั่นมันกัดแรงค่ะ อีนู่นมันกัดหนูฉันค่ะ ไหนกังฟูยิ้มหน่อยขอเห็นฟันหน่อยดินี่ยิ้มหน่อยนี่ยิ้มหน่อยโห
หน้าเหมือนมันมาฟ้องไงไม่รู้เลย
อืมฟันแหลมมากโอ้ยเอามากัดนิ้วมากัดนิ้วตากล้อง
ตากล้องตากล้อง ตากล้อง
ฮะ โอ้สงสารมาก ดูดู
อยู่กับเขาอ่อนนะ
หนูอะโอ้ยคำโปอ้อนโอ้ยโดนกัดอ้อนใหญ่เลยส่วนตัวนี้
นะ ไม่เจ็บไม่
มึงไม่อ้อนกูหน่อยเหรอฮะทำผิดเนี่ยมึงอ้อนให้
มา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 เขาเองเขาเองมา
ไอ้ผู้หญิงผู้หญิงน่าจะน่าจะเข้าใจด้วยกันเองนะครับ
ไหนมาสิ อืม ไหนเป็นไรเปล่าหืมไอ้ที่โดนกัดเหรอหืมไหน ไหนให้ดูหน่อยเออหืม
มันฟ้องไหมหนักไอ้นี่ก็ตัวฟ้องเหมือนกันเลย <laughs> พอๆกันเลย
หืม
ขี้ฟ้อง
ไหนด้วยกันเหรอหืม
อืม แกะกัดแรงเองอ่ะแล้วไปโทษคนอื่นไม่ได้
ดูหน้ามัน
โอ้หน้าตาแบบอืม แบบนี่มันนางร้ายชัดๆอืมส่วนคำโปครับก็ไปแล้ว
เอาแล้วทำไมที่ตากล้องบอกให้มันอ้อนหรือให้ฟ้องไม่เห็นฟ้องงี้เลย
อืมดูดูเอ้ยนางร้าย นี่มันนางร้ายละครช่องเจ็ดนี่หว่าแหมไปกัดเขาไปกัดเขากัดแรงๆแล้วก็ไปโทษเขาว่าเนี่ยก็กัดเขากัดฉันก่อนค่ะเขากัดแรงมากเลยค่ะ
มันคงฟ้องว่ามาม่า
อืม นะ
อ๋อ
ก็ส่วนอีกสามตัวที่เหลือก็ หายสาบสูญไปนะครับเมื่อกี้
หายจากสูงไปอยู่แถวนี้
มันไปแล้วข้างใน ลองไปดู
แล้วทำไมต้องเป็นเขาอ่ะ
อืมจะได้รู้ไง
เว้ย
นะเราจะใช้พิธีกรนะครับซึ่งเขาไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นะครับ อีอี อะไรอ้อยอ่ะมาเล่นตากล้องทำไมเดี๋ยวถ่ายกังฟูรอ
เดี๋ยวดูได้ต้องทำไงโอ้ย เอ้ยโอ้ยยังไม่ให้อาหาร
ว้าย
ยังไม่ให้อาหารมาเลยนี่มานี่เร็ว
อ่าถึงเวลาอาหารแล้วค่ะ
ดูดูดูมันมาดูมันมา
ไหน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 
มาเร็ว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 
ไหนกังฟูกังฟูมึงกัดอะไรนี่
เดี๋ยวระวังมาเป็นปิดนะ
เออ
เร็วเร็วมากินแล้ว
ไม่ต้องให้เขาเรียก เมียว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 
มีแค่เชื่อฟังไม่กี่ตัวระวังมันติด
อ้าวมา ใครเนี่ยบังกล้องใครอ้อย
โอ้ย
โอ้โหมากันแล้วโอ้ มากันเพียบเลยโอ้โหอ้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกังฟูกังฟูอ้อยทำร้ายตากล้องดู กังฟูทำร้ายตากล้องอีบ้าอีนางไล่
มามาลูก
อีนางไล่มาทำร้ายตากล้องนิสัยไม่ดี จริงไหมปิงไอซาลาเปา ซาลาเปามอง
ให้กระจายปากพ่อกันนะ
ซาลาเปา
พอใจป่ะลูก
ซาลาเปามองอะไรซาลาเปามามาเต็มหน้ากล้องงี้
เอาไป
ซาลาเปามาบังหน้ากล้องอ้อย เนี่ยบังหน้ากล้อง โอ้ย บังบังอะไรกันเนี่ยดูอะไรกัน มันดูอะไรกันจะทำร้ายตากล้องเหรอฮะ อืมเอาเอ้ยเดี๋ยวก็กดปิดวิดีโอต้องบอกก่อนว่าเราถ่ายเป็นเทคที่สองนะครับเพราะว่าไอ้เจ้าคัมโปนะครับมันไปกดหยุดอัดวิดีโอคือมันมาเล่นปินปินมือถือนี่แหละกัดๆในมือถือนี่แหละ
โอ้ยโอ้ย
เอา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 มีใครเอามีลูกสามตัวเลยอยู่ตรงนี้
อืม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 ลูกก็ช่างดินเหลือเกินโอ้โหตีมือ
อืม อ่า โอ้โหดื้อดื้อดื้อครับดื้อดื้อมาก
โอ้ย
อุ้ย
วิเสียงอะไร
กังซาลาเปานี่ต้องบอกก่อนครับว่าเห็นแรงเห็นตัวผอมๆอย่างนี้แต่แรงเยอะมากเวลากระโดดอะไรพวกนี้ นะโอเค
อ่างเปาดิ อ่างเปามันนี่นี่แรงเยอะกว่า
อืม ดูให้ดู
พอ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 ไม่ต้องไปเล่นไม่ต้องไปเล่นไม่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 
มือถือ เดี๋ยวได้ถ่ายเทคสาม
โอ้ยใครมันกัด
โอเคจะปิดรายการไม้ถ่ายมาสิบเอ็ดนาทีแล้ว
อีกนิดนึง
ไหน
ให้มันนอนบนนี้แหละจะได้ไม่ต้องดื้อมากนะ ดื้อจับตีก้น
เดี๋ยวจับตีคน
เหมือนตากล้องแหละตากล้องดื้อก็จับตีก้น
ทำไม โหดร้ายเช่นนี้
ตีก้นตูดแดงๆ
ดูดูมองกล้องอารมณ์แบบว่าสวยเลิศค่ะ มีอะไรปะคะตกกับฉันไหมคะอะไรอย่างงี้นะ สวยอ่ะหนูสวยแล้ว
เสียงเป็ดพีท
หนูสวยแล้วหนูสวยแล้วอะหนูสวยแล้วหนูสวยแล้วอืมสวยสวยแล้วสวยแล้ว นะ
เขาบอกทำเป็นกระต่ายทำนี้
ไหนกระต่าย จงดูหน้าของกระต่ายตัวนี้ซะ ปิ้ง ช่างน่ารักจริงๆ
อืม ถ้าเป็นหมาก็อย่างนี้
ดูหน้าดีหน้าแบบ วงสวยอันนี้มันนางมารร้ายชัดๆนางมารร้าย
อืม เมื่อกี้เหมือนเอาหมาจิ้งจอกเอาไปไปเล่นไปเล่นไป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 
ไปไป ก็คลิปก็มีเพียงเท่านี้แหละเนาะ
เฮ้ยเอา
อะไรใครทำอะไร
นอนเลยเหรอ
เอ้า สรุปไม่เล่นนะฮะ อ่อยอ่อยไงอ่อยอ่อยหรือครับเลียขนอ่อยอืมอ่อยไออ่อย
หายเต็มหน้ามากออกไป
ก็ประมาณนี้แหละเนาะคลิปก็มีเท่านี้แหละนะครับผมนะฮะก็สำหรับใครที่เอ่อ
ชอบ
อยากจะดูครอบครัวสตีฟอีกนะครับลูกๆของมันเพราะตัวแม่มันหายสาบสูญไปแล้วนะครับผมนะ
อ่ะแล้วค่ะเป็นแม่บุญธรรมให้มันนะ
อืมก็นี่ไง
ไงพ่อบุญธรรม
เนี่ยตากล้องนี่แหละ คือต้องบอกก่อนครับว่าซอยบ้านผมเนี่ยติดกับทาวน์อินทาวน์นะครับผมนะซึ่งเอ่อถ้าใครอยู่ในข้างในลาดพร้าวเก้าสิบสี่นะฮะคือทาวน์อินทาวน์เนี่ยจะอยู่ใกล้กับโรงเรียนบดินทร์เดชาใช่ไหมครับและด้วยด้วยความที่ว่าเนี่ยเอ่อสตีฟเนี่ยนะครับมันก็ชอบไปแถวแถวตรงทาวน์อินทาวน์นะครับผมนะซึ่งถ้าใครอยู่แถวนั้นแล้วเจอแมวหน้าตาโง่ๆนะครับผมนะที่ขึ้นตามรูปดังต่อไปนี้นะครับมีปลอกคอสีแดงลายกระดูกนะครับผมนะเป็นตัวเมียนะครับผมแล้วก็ติดต่อมาหน่อยละกันนะครับผมว่าเออมันหายไปไหน
ติดต่อไม่ใช่ติดต่อ
ให้ติดต่อกลับมาหน่อยนะครับหรือถ้าแบบว่าเอออยากติดต่อทาง Facebook ส่วนตัวก็ติดต่อมาได้นะครับผมนะฮะซึ่งตอนนี้เนี้ยผมมันก็รู้สึกเปียกๆไงไม่รู้เหมือนกันนะฮะตอนนี้แต่เอาเป็นว่าช่างมันเถอะนะครับผมก็วันนี้ขอตัวก่อนเลยครับแล้วกันนะเจอกันใหม่กับ ผมและก็
สตีฟ
นะอาจจะมีอะไรพูดไหม
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือถล่มไลค์เลยใช่ไหมกังฟู
อืม ไม่ใช่ถล่มไลค์ค่ะเขาเรียกว่า is cooking
เตียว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  เอาเพลงเอาเพลงอะไรดีนะ ชิคกี้เจ้าชิคกี้เจ้าชิคกี้เจ้าเช่า
อ่าชักกี้ดาวชาวชักกี้ดาวชักกี้ดาวชาว
ข้าดึงดาว
น่าชักกี้ดาวชาว
ข้าดึงดาว
โอเคไปแล้วครับก็อย่าลืมที่จะกด subscribe กันด้วยแล้วก็อย่าลืมที่จะกดกระดิ่งกันด้วยนะกันนะครับเพราะอะไรถึงต้องกดกระดิ่งเพราะว่าเมื่อเวลาผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยคุณจะได้เห็นเป็นคนแรกเลยนะครับโอเคขอตัวก่อนครับวันหน้าเจอกันใหม่นะครับกับโอเค
จะได้เห็น
to Steve อี พี หน้า อี พี หน้าน่าจะเป็นตอนแกล้งนั่นแหละ เรามาคิดว่าเราแกล้งอะไรลูกๆดี
อาบน้ำ
อาบน้ำเหรอเออใช่บอกก่อนว่าเนี่ยผ่านมาสองสามเดือนยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะ
อาบไปแค่เดือนเดียวเอง
เอออาบแค่เอ้ยเดือนเดียวเหรอเออเดือนเดียวเดือนเดียวเดือนเดียว
เออ อุ้ย
ยังไม่ได้อาบน้ำมาเดือนเดือนนึงแล้วนะครับตอนนี้เนี่ย
เดือนกว่าแล้ว
เออเดือนกว่าๆตอนนี้ก็เตรียมพร้อมที่จะถ่ายเอ่อ อี พี หน้านะครับก็ถ้าใครโลกต้องบอกก่อน
โอ้ย
เออต้องขอขอก่อนไปต้องขอบอกก่อนครับว่าพวกโลกสวยเนี่ยก็อย่าโลกสวยมากครับผมนะการอาบน้ำแมวเนี่ยคือการทำความสะอาดให้แมวก็จริงนะครับแต่แมวก็เลียขนก็ทำความสะอาดเหมือนกันแต่ว่าการเลียขนของแมวเนี่ยมันไม่ได้กำจัดเห็บหมัดไงครับเออเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องจับอาบน้ำครับผมเพื่อให้ลูกแมวมีสุขภาพที่ดีนะครับถ้าปล่อยให้ลูกแมวไม่อาบน้ำหลายวันหรือหลายเดือนเนี่ยโอกาสที่จะมี
อืมเรื้อรัง
หมัด หมัดหรืออะไรพวกนี้รังหมัดเนี่ยเต็มตัวนะครับ บอกก่อนนะครับ และอาจจะเป็นอันตราย
โอ้ย คัน นึกว่าคันหัว
ต่อ อาจจะเป็นอันตรายต่อแมวนะครับผมฉะนั้นเนี่ยนะครับ ก็อย่าโลกสวยเลยครับเนาะเออเลี้ยงหมาเลี้ยงหมาผมก็อาบน้ำให้หมาแหละเพราะกลัวเห็บหมัดมันขึ้นนะครับนี่ครับเลี้ยงแมวผมต้องอาบน้ำให้แมวกลัวหมัดมันขึ้นนะครับผมนะก็ตามนั้นเลยเนาะอย่าไม่ต้องโลกสวยอะไรมากมายนะครับเออคนเลี้ยงแมวเขาเข้าใจกันดีเลยเนาะมันมีมีวิธีการอาบน้ำหลายรูปแบบเลยนะฮะเออก็ตามนี้แหละก็วันนี้ขอตัวก่อนเลยครับเหมือนกันนะเจอกันใหม่นะครับสตีฟมีอะไรบอกไหม
ฮิฮิ
แค่นี้ โอเคปิดกล้องแล้ว ดูอะไรนะ
ไม่